แม่ โมเพียวไอ้น้องนี่เพลงจะนำเลย อะไรเนี่ยเทนะนะ นะขนาดว่า ทางทำไมก็ขอบใจนะทางโยมลองโยมสัญญาโยมอิ๋ว ญาติโยมกลุ่มนี้ที่มาช่วยพัฒนาในรอบๆนี่แหละ ห้องพัสดุ มันเรียบร้อยสะอาดสะอาด นี่แหละได้พระสงฆ์เราน่าคิดนะขนาดโยมนะ ให้ช่วยกัน รักษาความสะอาดในวัดเราในวาความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ถ้าพระสงฆ์เราไม่ค่อยเรียบร้อยนี่แหละ มันน่าคิดละอันนี้ มันก็ต้องช่วยกัน ทำไมหลวงพ่อเยือนก็บอกยังไง ถ้ามันขี้เกียจต้องนำเทปูน รุ่นพวกเราเนี่ยหลวงพ่อปล่อยเกินไปจนขี้เกียจแต่พวกเรา อีกอย่างมันแตกความสามัคคีด้วยเนาะแต่พรรษาที่ได้เราก็เออ ได้ยินบ่อยอ่ะเอ้คนเจ้าบานโบนี่เริ่มโอ้ยจะจะปูน จึงฝึก ฝึกไอ้โล นะเอาเมียนความแรงความอดทนนี่นะ เป็นการภาวนาอย่างหนึ่งเหมือนกันกรรมคือการก็เรียกว่ากรรมคือการกระทำ แต่ว่าองคลาเธอหลังตะละเปิดเปิงเลยแล้วมันยอมชบ อันนี้ก็เวียน มันเกินไป น่าจะดูครูบาอาจารย์ที่จะทำอะไรก็ต้องมาถามก่อน เออกลับบ้านทำเลยเธอโยเธอเลยนะ นี่ก็ถ้าพูดในเรื่องวินัยก็ผิดเหมือนกันนี่ครับ ดังนั้นมันผิดยังไงเอ้า เมื่อองค์นี้ทำได้เราก็ทำได้ลงตุ้งนางเลยเถอะนี่ องค์ไหนจะทำความเพียรตั้งจิตตั้งใจมา นี่แหละมาทำความเพียรนั่งสมาธิภาวนาทำไม่ได้ เดี๋ยวองค์นั้นก็ทำมาโน่นเดี๋ยวองค์นี้ก็ทำมานี่